ถ้าอาจารย์จะตอบคำถามของตัวเองนะครับ อะไรคือแรงบันดาลใจของรัฐบาลในการส่งเสริมพัฒนาการพนันด้วยการมีบ่อนกาสิโนและการพนันออนไลน์ในประเทศไทย จริงหรือไม่ที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ของทุนใหญ่ต่างชาติและในชาติ
พระราชบัญญัติที่เขาร่างกันขึ้นมาแล้วส่งให้กฤษฎีกาเนี่ยมันสะท้อนชัดเจนมาก ก็คือสะท้อนว่าให้รัฐสภาออกกฎหมายเหมือนเช็คเปล่า ให้กับ
อืม
คณะกรรมการนโยบายของสถานบันเทิงครบวงจรก็คือคาสิโนนั่นแหละถ้าไม่มีคาสิโนเขาก็เลิกไอ้กฎหมายเนี่ยอย่าไปดัดจริตบอกเลยว่ามันเป็นกฎหมายเกี่ยวข้องกับเรื่อง
มันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะน้อยมากเลยนะ
เรื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ คือพื้นที่
ครับ
แต่ว่าครับคือตัวซ่อนมันเหมือนให้เช็คเปล่าเช็ค
อืม
อะไรให้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนโยบายประเทศไทยสุดยอดไหมเอานายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีคลังมีรัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกเป็นคณะกรรมการนโยบายบ่อนคาสิโนแล้วถามว่าคณะกรรมการนโยบายกำหนดอะไรกำหนดว่าจะให้ผูกขาดสัมปทานกับเจ้าไหนและสามารถจะกำหนดค่าตอบแทนสามารถกำหนดว่าจะมีกี่แห่งสามารถ
อืม
กำหนดว่าอยู่ที่ไหนแทนที่จะกฎหมายมันออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติให้ฝ่ายนิติบัญญัติให้เช็คไปกับฝ่ายบริหารแล้วฝ่ายบริหารก็ไปให้คณะกรรมการนโยบายที่มีนายกเป็นประธานคุณอ่านแค่นี้คุณรู้หรือยังว่าใครมันจะได้
อืม
และที่เขาล่ำลือกันคุณก็จะพอมองเห็นตัวตัวชื่อคนตัวชื่อบริษัทใช่ไหมครับอดีตผู้บริหารสนามม้าที่เลิก
ครับ อืม
เอ่อแล้วก็ต่างชาติชื่อนู้นชื่อนี้ผมไม่อยากพูดแล้วก็มุ่งหมายว่าในกรุงเทพจะเอาท่าเรือคลองเตย
อ่า ซึ่งอันนี้ได้ยินมานานมากเรื่องนี้ครับ
มัน มันมันมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ตรงไปตรงมาข้อสอง
ครับข้อสองของอาจารย์คือในแต่ละปีจะมีผู้เล่นการพนันที่สูญเสียเงินและผู้เล่นที่ได้เงินจากการพนัน หากลบกันทั้งหมดแล้วจะมีจำนวนเงินที่ผู้เล่นสูญเสียให้กับเจ้ามือในสถานบริการเป็นจำนวนเท่าไหร่ ใครจะเป็นผู้ได้เงินจำนวนนั้นบ้าง รัฐบาลจะได้ส่วนแบ่งเท่าใด และผู้ประกอบการที่เป็นคนต่างชาติหรือคนไทยจะได้ส่วนแบ่งเท่าใด
คุณก็ต้องรู้ก่อนว่าคนเล่นเนี่ย ไม่ว่ามันมีฝ่ายหนึ่งที่ได้มีฝ่ายหนึ่งที่เสีย
ครับ
ฝ่ายที่ได้บวกกับฝ่ายที่เสียแล้วขาดทุน ไอ้คนเล่นเพราะเจ้ามือเก็บตงทุกตา และคนที่ได้กับคนที่เสียมันจะไม่ไม่เป็นศูนย์เพราะมันมีถูกเก็บตง
ครับ
เจ้ามือนั่นแหละครับคือเจ้าของบ่อนคาสิโน และเขาจะต้องแบ่งส่วนแบ่ง ให้กับรัฐบาล เป็นจำนวนเท่าไหร่ แต่คุณแม่อ่านในกฎหมายแทนที่จะบอกว่าส่วนแบ่งให้กับรัฐบาลเป็นจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใส่ แล้วแต่คณะกรรมการนโยบาย
คณะกรรมการอีกแล้วอืมอืม
และเมื่อคณะกรรมการนโยบายกำหนด ก็ไปไปมีรองรับไว้อีกว่าไม่ต้องส่งคลังแต่เอาไปเข้ากองทุนไว้ก่อน หักค่า
โอ้
จ่ายหักอะไรต่ออะไรที่จะเอาไปใช้คณะกรรมการนโยบายมีมติให้เอาไปใช้ ที่เหลือจึงส่งคลัง
โอ้ นี่กลับไปยุคจอมพลเลยนะอาจารย์ก็คือเงินไม่ต้องเข้างบประมาณไม่ต้องอะไรเลยนะถ้างี้
นั่นแหละ
โอ้
แค่นี้คุณคุณคุณอ่านไตรู้หรือยังว่าตกลงมันอะไรกันเนี่ย
กำลังจะเป็นกองทุนพรรคการเมืองว่าถ้าฟังงี้หรือไปใช้สำหรับ การหาเสียงอะไรต่างๆได้หมดเลยหรือสร้างโครงการอะไรได้หมดเลยนะเพราะสมัย
ไม่รู้ ไม่ สร้างโครงการได้
อดีตอืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็กันกับนายทุนใหญ่ จะแบ่งเท่าไหร่ยังไงก็อยู่ที่คณะกรรมการ
อืม
ส่วนที่พรรคเพื่อไทย ไปเขียนในในพรรคในในเพจของพรรคว่าจะแบ่งระหว่างสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรต่อไม่อะไรก็แล้วแต่นั่นนะครับ อันนั้นมันเป็นความ คิดของพรรคการเมือง แต่ในกฎหมายมันไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อ่านไต่รู้แล้วครับว่าแล้วทำไมถึงอยากกันนักที่จะทำตรงนี้
อันนี้น่ากลัวมากเลยฟังฟังข้อนี้น่ากลัวจริง
คนชอบคุยว่ามันจะทำให้หรือมันจะอยู่ในข้ออื่นผมไม่รู้ว่า มันจะทำให้ประเทศ แม้กระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งก็ยังพูดว่าจะทำให้ จี ดี พี เราเติบโตจะทำให้ประเทศเจริญเติบโตเนี่ยสภาพัฒน์เขาก็เตือนว่า
ๆอ่า
ไอ้การพนันเนี่ยมันไม่รวมอยู่ใน จี ดี พี จี ดี พี เนี่ยเอามารวมไม่ได้ เพราะว่าคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งเสียคุณโอนเงินเขาเรียก transfer เงินจากเอาของคนเสียไปให้คนได้ แล้วก็ transfer เงินจากคนได้และคนเสียไปให้คนเก็บตง
อืม
มันไม่ก่อให้เกิดสินค้าและบริการ คุณศักดิ์ชัยคุณก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์คุณก็รู้ว่า รายได้ประชาชาติหรือรายได้ของ จี ดี พี ที่เราเรียกกันคร่าวๆว่า จี ดี พี เนี่ยก็คือเอารายได้ของคนทั้งประเทศมารวมกัน
ครับ
เมื่อมันไม่ก่อให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการมันเป็นนับรวมได้ยังไงมันเป็นการล้วงกระเป๋าจากคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นที่คุณแพทองธารพูดเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์เขาหัวเราะกันหักที่บอกว่ามัน จี ดี พี เติบโต มันจะมันจะมี
ก็คุณคุณอาบอกมาค่ะว่าให้พูดแบบนี้ค่ะอาจารย์
มันจะมีก็คนแจกไพ่ ซึ่งเผลอๆนะคนที่เป็นคนคุมเรื่องเกมเรื่องไพ่
อืมอืม
เขาไม่เอาคนไทยหรอก
อืม
ใช่ไหมเขาก็ไปเอาคนที่มีประสบการณ์เรื่องพวกนี้
ฟังแล้วเหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญนะอาจารย์ก็คล้ายๆกันมาตั้งสถานที่เฉยๆคล้ายๆกัน
ต่อลงคนไทย เสิร์ฟน้ำเฝ้ารถ
อืม
ใช่ไหมครับจะมี
ครับ
จะมีก็ได้แค่ตรงนั้นแหละครับที่ได้และที่เหลือมันก็เล่นกันสนุกสนานไป ใช่ไหมครับ